ถ้าเกิดว่าผมยังจำได้วันที่แม่ผมเสีย ออกจากห้อง ICU วันนั้นสายยาง ถ้าเกิดว่าคนที่ทำเวทมนต์เป็นอะนะ ของพวกนี้มันจะมีการเจ็บตายต่อเนื่องไง แต่ผมแก้ง่ายๆ ผมบริจาคผ้าอ้อมผู้ใหญ่ ระหว่างเจ็บตาย ICU กับผ้าอ้อม คุณว่าอะไร แต่ผมคิดว่าเขาได้ใช้ผ้าอ้อม